สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็น ENC 308 คลิปเมื่อกี้ก็เป็น305 นะครับ แล้ว ENC 302 ตัวนี้เป็นคิวของ ENC 308 บ้างแหละนะครับ ก็จะเป็น <laughs> จริงๆ 308 ที่เราแต่งหล่อๆเท่ๆไปหลายตัวแล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่ทำข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆ ก็คือ ข้อมูลของ ขนาดน้ำหนักความยาวของตัวปืนที่มันเป็นปืนใหม่แกะกล่องเนาะนี้ก็มาทำรีวิวใหม่แกะกล่องให้นะครับ ENC 308 ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เพื่อนๆหลายท่านชอบนะ หรือว่าไปเข้าตากรรมการหลายคนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูว่าใหม่แกะกล่องได้อะไรมาบ้างจากโรงงาน จริงๆ อย่างที่รู้ครับ <laughs> แกะกล่องก็จะมีแต่ตัวปืนแล้วก็แมกกาซีนนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของขนาดน้ำหนัก เราอาจจะยังไม่ได้ทำไว้นะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ เราเป็นโปสเตอร์นะครับโปสการ์ดมาให้ มีแมกกาซีน1ตัว นะครับ แล้วก็ตัวปืน เปิดกล่องมา ENC 308 ก็ จะได้ตามนี้ครับ สุดลังหายไม่ได้หายนะสุดลังอยู่นี่ ครับเขาจะไว้ตรงช่องข้างบนนี้นะครับ ENC 308 ก็จะได้เป็นหูหิ้วนะครับ มันจะมีหูหิ้วมาให้ด้วยนะครับ1ตัว นี่ครับหูหิ้วโอเคนะครับ กล้องมาดูใกล้ๆได้เลยครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้แคปหน้าจอครับตากล้อง เหมือนเดิมครับตามกติกานะครับตามกติกาของเราก็คือถ้าชอบก็แคปหน้าจอครับเพื่อนๆ ฝั่งซ้ายอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งขวาบ้าง โอเคนะถ้าชอบก็แคปหน้าจอได้ครับ โอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูความยาวกันก่อนเลยนะครับอันดับแรก เอาท้ายเข้าสุดก่อนเนาะ เอาท้ายเข้าสุดก่อน ตัวปืนจะมีความยาวตั้งแต่ปลอกลดแสงจนถึงท้ายนะครับก็จะอยู่ที่80เซนครับ80นะครับ ไม่ยาวมากนะฮะแล้วก็ ถ้าสไลด์ท้ายสุดเลยนะครับ ตัวปืนก็จะยาวอยู่ที่89เซนติเมตรนะครับ ท้ายก็จะมีทั้งหมด ตัวหนังสือที่ท้าย ก็จะมีเลข5นะครับเลข4เลข3เลข2เลข1อันนี้คือจนถึงสุดนะครับอยู่ที่เราปรับท้ายได้5ระดับนะครับ หูหิ้วก็ให้มาสำหรับหิ้วได้นะฮะ ส่วนตัวปืน body นะครับ body เขาก็จะเป็น คล้ายๆตัวเดียวโลโก้เดียวโค้นะครับโลโก้เดียวกับตัว ENC 302 305 นะครับ 308พวกนี้เขาจะมี Marking Laser จากโรงงานมาเป็นแบบเดียวกันหมดนะฮะ Made in USA อะไรก็ว่ากันไปเนาะ Safe Semi Auto ส่วนฝั่งนี้ก็จะมี ร่องลึกเหมือนกันเป็น Safe Semi Auto ฝั่งขวานะครับปุ่มปลดแม็กอยู่นี่นะครับ ตัวปืนที่ต่างจาก ENC 302 ก็คือได้นะครับ ได้ท่อจากท่อใน เดิมที่ยาวอยู่ 12 นิ้วก็จะเป็น 15 นิ้วนะครับ ก็คือ 14 15 นิ้ว 14 นิ้วครึ่งมันจะได้ท่อต่อ ถ้า 302 จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือปลอกลดแสงออกมาตรงนี้เลย ถ้า 308 ก็จะยาว ยาว ยาวกว่านะครับ ก็คือท่อในก็จะเป็นท่อ 363 นะครับ ถ้าเป็นของ 305 หรือ 308 302 302 305 เนี่ยจะท่อในจะยาวอยู่ 285 แต่ถ้าเป็น 308 เนี่ยก็จะยาวอยู่ 363 เรื่องพูดถึงท่อข้างในนะครับ ท่อนอกก็จะยาวกว่าอยู่แล้วนะ ส่วน ชุดหน้าเป็นชุดหน้าเดียวกันนะครับ มีความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ ความยาวทั้งหมดจะอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ ชุดหน้า เห็นไหมครับ ประมาณ 7 นิ้วนะครับ ก็คืออยู่ที่ 7 นิ้วนั่นเอง ศูนย์หน้าก็เป็นศูนย์หน้าแบบสามเหลี่ยมแบบเดียวกันนะฮะ ตอนนี้จะเป็นตัวห้อยสายนะครับที่ห้อยมา ส่วน ด้านหลังด้านท้ายนะครับ ก็จะมีหูช้างนะเดี๋ยวขอสไลด์ท้ายก่อนเนาะหูช้างสำหรับห้อยสายสะพายมาด้วยนะครับ ห้อยซ้ายห้อยขวา หูหิ้วเป็นหูหิ้วแบบถอดได้เหมือนที่ผมเอาติดตั้งให้ดูตั้งแต่ตอนแรกเมื่อกี้ ส่วนหูหิ้วก็จะมี ศูนย์หลังอยู่บนหูหิ้วนะครับ เพื่อมองศูนย์หน้าก็จะแบบมีแบบละเอียดแบบหยาบ อันนี้เป็นแบบว่าปรับความสูงต่ำของศูนย์หลังนะครับ เอาสูงเอาต่ำปรับได้ตรงนี้ ถ้าจะเลื่อนซ้ายขวาก็หมุนจากตรงนี้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ตัวศูนย์หลังเนี่ยเขาก็จะเลื่อน เห็นไหมฮะก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะฮะ เรามาดูแผ่นคัดปลอกกันบ้างนะ แผ่นคัดปลอกเนี่ยเราต้องขึ้นคันล้างเหมือนของจริงเลยนะฮะ พอเราดึงคันล้างปุ๊บแผ่นเขาบอกเขาจะเปิดตัวแผ่น ลูกเลื่อนเขาก็จะเปิดออกเหมือนกันนะครับ เพื่อนะครับจังหวะที่เขาเปิดออกอย่างเงี้ย มันจะค้างใช่ไหมครับ เรากดตัว ค้างโบหรือว่าคันค้างสไลด์นะครับคันแขวนสไลด์จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เอาใหม่นะเดี๋ยวผมดึงนะโอเคอันนี้ล็อกแล้วฮะเดี๋ยวผมจะกดตรงนี้นะครับ ไม้แบตไหนดูคันแขวนสไลด์ กดปุ๊บ แผ่นคัดปลอกก็จะดีดกลับนะ ขึ้นคันล้างกดดีดกลับนะ อันนี้เป็น option เสริมที่เขาให้มากับ ENC นะครับ ก็เวลา แผ่นลูกเลื่อนล็อกเปิดเนี่ยเราก็สามารถปรับ hop up นะครับ เวลาเราหมุนลงตามเข็มนาฬิกาเนี่ยลูกก็จะมุดลง เออก็จะเหินขึ้นนะครับ ยิงไปแล้วมันจะเหินขึ้นอย่างนี้ ต้องไปยิงดูนะ อันนี้เพื่อนๆต้องไปยิงดูเอง ถ้าเกิดเราคลายออกลูกก็จะมุดลง อันนี้คือ เราต้องยิงเองดูเองนะครับ อยู่ที่ระยะที่เราชอบเลย สามารถปรับตั้ง hop up ได้จากตรงนี้นะครับ โอเคนะ ส่วนตัวนี้ ตัวดันลูกเลื่อนเนี่ยจะเป็นตัวหลอกแค่กดเนี้ยกดเล่นเฉยๆนะอย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับแค่กดเล่นเฉยๆนะก็แถมมาเป็นให้เหมือนจริงแค่นั้นเองนะ โอเคอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับพันท้ายนะครับพันท้ายเวลาเราจะสไลด์เข้าออกแล้วก็กดสไลด์เข้าออกได้แต่เวลาเพื่อนๆจะใส่แบตเตอรี่นะครับให้ดึง ออกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เปิดออก แล้วก็จะเจอกับสายไฟ นี่ครับ สายไฟสำหรับเสียบแบตเตอรี่นะครับ เราลืมอะไรไป ลืมชั่งน้ำหนักมาเดี๋ยวเราเอาท้ายใส่เข้าไปให้เขาก่อน โอเคประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวดูน้ำหนักโดยรวมกันนะครับว่าเขาหนักเท่าไหร่2 กิโลกับอีก
7พี่
6 7 ขีด 7 ขีดได้อยู่อะ magazine นะครับเดี๋ยวผมเอา magazine ใส่ไปด้วย magazine แม็กเหล็ก2 กิโลกับอีก9 ขีดได้อยู่เนาะ2 กิโลกับอีก7 8 ขีดครึ่ง น้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้ครับ2 กิโลกับอีก8 ขีด เดี๋ยวเราจะใช้ลูกกระสุน 0.20 นะครับ Golden Ball แท้นะครับ 0.20 เกรด GB 3020 นะครับมา test ความแรงให้เพื่อนๆชม นะครับผมได้มีการเตรียมเครื่องวัดไว้แล้วแต่ก่อนจะไปเนี่ย เราจะต้องมี ตัวชาร์จนะครับแบตเตอรี่ ที่ใช้ทดสอบวันนี้เราจะใช้เป็นแบตเตอรี่ ที่ใส่ท้ายแกนท้ายนะครับ 15 C 1100แล้วก็เครื่องชาร์จ กล่องชาร์จ balance cell นะครับแล้วก็หม้อแปลงชาร์จ อันนี้เป็น หม้อแปลงนะครับเอาไปเสียบกับปลั๊ก ส่วนตัวนี้ เป็นกล่องชาร์จ balance cell นะครับก็เอามาเสียบเข้ากันอย่างนี้ นะครับแล้วก็แบตเตอรี่อยู่นี่นะ 15 C 1100แบตเตอรี่ก็จะมี ขั้วเสียบสำหรับใช้งานดำแดงนี้แล้วก็ขั้วชาร์จแบตเตอรี่ เวลาเราเสียบก็ เสียบเข้ากับ กล่องมันจะมี 7.4 โวลต์กับ 11.1 นะครับเราจะเสียบขั้วใหญ่นะครับ 11.1 เวลาชาร์จจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่กำลังชาร์จอยู่นะ ผมเสียบปลั๊กอยู่ไฟสีแดงเนี่ยขึ้นอยู่ ถ้าไฟสีเขียวดับก็คือแบตเตอรี่เต็มนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการชาร์จนะครับ test ก่อนที่จะจัดส่งสินค้านะครับก็ เวลาชาร์จใช้เวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับประมาณ ถ้าแบตมันอ่อนมากๆเลยประมาณ2 ชั่วโมงแต่ว่าถ้ามันยังไม่อ่อนก็จะประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดๆนะครับหรือบางทีก็ไม่ถึงชั่วโมงชาร์จตอนไหนชาร์จตอนที่อยากชาร์จครับเพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ย ลิเธียมโพลิเมอร์ห้ามให้หมด หรือว่ามันอ่อนได้แต่ห้ามให้หมด ถ้าเล่นแล้วมันอ่อนต้องรีบไปชาร์จนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเกิดมันเสียหาย เพื่อนๆต้องซื้อแบตใหม่แต่แบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ถ้าดูแลรักษาได้ดีมันอายุการใช้งานมันถึง2 ปีเลยนะครับถ้าเกิดใช้แบบไม่หนักมากนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ผมเห็นก็อยู่ประมาณ1 ปีนะฮะโอเคเดี๋ยวเราวัดความแรงกัน แบตเตอรี่ก็จะใส่ที่ ด้านท้ายนะครับ ใส่ที่ด้านท้ายอย่างนี้เลย เสียบเข้าไปปุ๊บหายต่อมไปเลยนะครับ แล้วก็เสียบขั้วนะครับ นี่เสียบขั้วนี้แล้วก็พับกลับเข้ามา แล้วก็เอาท้ายเข้ามาสวมนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ โอเคเสียงมา บรรจุลูกก่อนนะครับ แมกกาซีนของตัว ENC เนี่ย 308 เนี่ย M4 ถ้าเป็น M4 ส่วนใหญ่ 308 302 305 พวกนี้จะใช้แมกกาซีนเหมือนกันเลยนะครับ เป็นแม็ก M4 แม็กมาตรฐานนะครับ แล้วก็ลูกกระสุนที่เราใช้ขนาดทดสอบวันนี้เป็นลูกพลาสติกเคลือบสารเซรามิกนะครับ ความแรง ขนาดน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 6 มิลนะครับ น้ำหนัก 0.20 กรัมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 6 มิล ก็คือเวลาเราใส่ลูกเข้าไปในแมกกาซีนนี้เราต้องเกาตูด ลูกกระสุนก็จะขึ้นตรงหลอดกระสุนตรงนี้นะครับ เกายังไงเกาแบบเกาตึงๆเลยนะฮะ มันเป็นลานเนื่องจากมันเป็นลานขดลวดนะครับ เราสามารถปั่นได้จนแบบตึงๆตึงมือนะฮะตึงมือก็จะปั่นอย่างนี้อยู่ประมาณ 3-4 รอบก็จะหมดแมกกาซีนนี้นะ มันอยู่ที่ระยะที่เรายิงด้วยนะครับ การยิงของเราว่าเรายิงถี่ยิงมากยิงน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเรากดแบบลากนานๆก็แป๊บเดียวก็หมดนะ เดี๋ยวเช็คเนาะแม็กเข้าดี เดี๋ยวมาดูความแรงกันนะครับ น่าจะแรงน่าดูแหละตัวนี้ นัดแรกก็ปาเข้าไป 463 แล้วนะครับ 465 นะครับ ENC 308 นะเดี๋ยวดูออโต้บ้างนะครับ 1 วินาทีออก 15 บอล 464 นะครับ 1 วินาทีออก 15 16 บอลนี่เรื่องปกติของปืนใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ก็จะ rate อยู่ประมาณนี้ แล้วก็แรงก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ไม่มากไปกว่านี้นะ เพราะเวอร์ชันใหม่มันจะ ปืนเวอร์ชันใหม่มันจะ 450 บวกทุกตัวนะครับ 15 บอล 456 นะสำหรับ ENC 308 ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นรีวิวแบบครบเซตเลยนะฮะ ขนาดน้ำหนักนะครับ ความแรงความเร็วกระสุนอ่ะ อันนี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมครับทำไมนะ เพื่อนฟังเสียงนะ เป็นเรื่องปกติของปืนใหม่นะครับ เสียงนี้เป็นเสียงของการปลดสปริงกับ แผ่น triple plate นะครับ เวลาเราหมุนตัว single plate ตัวนี้นะครับ มันจะไปหมุน triple plate ข้างใน triple plate ข้างในก็จะไปดันตัว anti reverse เพื่อปลดให้สปริงมันเด้งกลับนะครับ เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นเวอร์ชันเก่าๆ เราอาจจะยิงแบบ auto ยิง semi ยิงอะไรก็ช่างลูกสูบมันจะค้างอยู่ครึ่งนึง ใช่ไหมครับ แต่บางทีเราค้างไว้ค้างไว้นานๆเนี่ย ทำให้ตัวปืนมีความแรงลดลง ซึ่งตัวใหม่ที่เขาพัฒนามาเวอร์ชันเนี้ยเวลาเราปรับเข้า safe นะครับ ตัวสปริงตัว anti reverse จะถูกปลดลง สปริงก็จะดีดกลับอยู่ในตำแหน่งพร้อม เขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งคลายสปริงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ได้ยินเสียงนี้แล้วตกใจว่าพังหรือเปล่า ขอบอกก่อนนะครับ ไม่ได้พังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เป็นเรื่องปกติของปืนใหม่นะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่ๆก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับวันนี้ทางร้าน M4 บีบีกันลำปางนะครับผมผู้รีวิวนะครับช่างยนต์บีบีกันลำปางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีปืน ENC หรือปืน AK ปืนอะไรก็ช่างใหม่ๆ มารีวิวเพื่อนๆฝากเพื่อนกดแชร์กดไลค์แล้วติดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเวลาเราอัพโหลดเสร็จเพื่อนๆติดกระดิ่งไว้มันจะแจ้งเตือนเพื่อนๆว่าเราอัพคลิปวิดีโออะไรใหม่ๆมาเพื่อจะได้ดูก่อนใครวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนแล้วครับสำหรับ ENC 308 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมีรีวิวอีกหลายตัวนะครับวันนี้หลายตัวนิดนึงนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ